กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเกม บี เค สิบเจ็ด นั่นเองนะผมวันนี้ครับผมเป็น ip เครื่องผมโดนแบนนะครับผมนะ เออที่ผมก็งงอยู่นะผมไม่ได้เล่นโปรนะ แล้วผมโดนแบนได้ไงวะคือ จี เอ็ม แบบแม่งแบนมั่วนะ เออ นะครับผมก็วันนี้นะผมนี่ครับผมได้โพสต์ไปแล้วนะ ที่เฟซผมปิดนะผม ผมผมโพสต์ไปในกลุ่ม Free Fire หาแคนนะผมเพราะว่าคืออะไรครับไม่ได้เล่นโปรแต่โดนแบน ใครมีวิธีแก้บอกหน่อยครับวันนี้มาดูคอมเมนต์กันดีกว่านะผมอ่ะ สักครู่นะ โอเคครับผมนี่ครับคอมเมนต์ครับ นี่นะ คนนี้ก็โดนนะครับโดนเหมือนกันนะเห็นนะ นั่นที่ผมไม่รู้นะ ผมก็เพิ่งไปอ่านมาเขาโพสต์ลง เห็นไหมเห็นไหมครับ นะ เนี่ยนะครับผมอ่านี่นะครับ อันนี้ผมจะมาสอนแก้นั่นเองนะผมเป็นวิธีแก้แบนนะผมได้มาจากช่องนึงนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า ช่องไหนแล้วผมจะให้เครดิตพี่เขาด้วยนะครับผมอ่า มาเราเข้าเกมกันไปเลยดีกว่านะผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ อ่าครับผมนี่นะครับผมเป็น ผมแก้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม นะเป็น ไอ ดี เดิมนะผม นะครับผมเป็นโดนแบน ip ครับ คุณทำง่ายๆแล้วผมเพียงแค่คุณ โทรศัพท์คุณมีสองซิมนะผมใส่ได้สองซิมนะ เอาง่ายๆคือ สมมติคุณใส่ซิมหนึ่งใช่ไหมครับ ให้คุณถอด ซิมหนึ่งมาใส่ซิมสองไว้นะผมอ่ะ วิธีแก้แบนตัวนี้เป็นวิธีใช้ได้ผลนะครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมรับรองครับ ผมไปดูจากช่องพี่เขามานะครับที่ผมขึ้นรูปไว้ จาก กลางๆคลิปนะครับผมที่ผมขึ้นรูปไว้พี่เขาไว้ให้เครดิตเขาแล้วนะครับ โอเคนะผมก็นะครับคือถอดซิมนะผม ถอดซิมเสร็จปุ๊บนะฮะคุณสมมติคุณใส่ซิมหนึ่งใช่ไหม ถ้าคุณถอดซิม หนึ่งมาใส่ซิมสองไว้เสร็จแล้วให้คุณลบการติดตั้งครับ Free Fire แล้วก็โหลดเข้าใหม่นะผมเหมือนแบบมันจะเปลี่ยน ip อ่ะ ip เครื่องให้เรานะน่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่นะผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมทำได้เรียบร้อยแล้วผม วิธีนี้ใช้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะผมแค่อยากจะมาบอก วิธีแก้แบนครับผมแต่ผมไม่แนะนำให้เล่นโปรนะผม นะผมไม่แนะนำนะผม มันดูแบบเอาเปรียบผู้ผู้เล่นคนอื่นนะผมนะ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ นี่นะ ผมไม่แนะนำเลยนะว่าให้เล่นโปรนะผมคลิปนี้แค่มันจะมาสอนคนที่แบบโดนโดนแบน มั่วนะผมโดน จี เอ็ม แบนมั่วแล้ว โดนแบนที่แบบคนที่ไม่ได้เล่นโปรนะเช่นพวกคนโดนแบน ip เครื่องอย่างเงี้ย นะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เออ you know คลิปเอาไว้